ทุกคนตอนนี้นะคะ วิธีการทานนะคะก็คือไปหยิบจานนะคะ แล้วก็ไปหยิบเลือกมาเอง แล้วก็มาย่างเองนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ไปให้ป้าเนี่ยตักน้ำจิ้มให้แล้วก็คิดเงินให้นะคะ ทุกคนนี่แบบว่าฝนฝนลงเม็ดแล้วนะ แต่ว่าทุกคนยังสู้มาก อันนี้ย่างกุ้งและกุ้งไหม้แล้วนะคะ น้ำจิ้มแบบเหมือนยังมีลูกโดดอยู่เลยอะลูกโดดแล้วก็แบบกระเทียมเม็ดน้ำจิ้มเด็ดมากแค่สีก็เด็ดแล้วนี่ยังไม่ได้กินนะพูดเฉยๆป้าขายน้ำจิ้มเท่าไรยี่สิบใช่ไหมแล้วป้าเขาก็แบบว่าอ่ะตักไปอีกตักไปอีกแถมไปอีกแถมไปอีกน่ารักมาก สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการเฮียชัยมาเล่าทุกคนคะวันนี้นะคะ เรามาตามกระแสร้านดังใน TikTok ทุกคนเพิ่งมามาได้ไม่นานนะหมายถึงป้าเขาเพิ่งเข็นมาได้ไม่นานเขาเปิดตั้งแต่สองทุ่มเดี๋ยวนี้นะหมดเร็วประมาณสี่ทุ่มทุกคนคงจะเห็นหน้าปกคลิปแล้วว่ามันเป็นร้านอะไรนะคะนั่นก็คือร้านปลาหมึกย่างนะคะ ชื่อดังนะคะ ที่อยู่ตรงข้ามซอยเรวดีห้าสิบเจ็ดป้าเขาทำคนเดียวเดี๋ยวไปดูกันว่าตอนนี้เขามีผู้ช่วยหรือยังแต่ตอนนี้เห็นคนมุงไหมทุกคนเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแล้วเราไปดูกันเอรีบมามากเพราะฉะนั้นเนี่ยคนมันก็จะยังไม่เยอะมากนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเขาเนี่ยมีเคล็ดลับอะไรนะคะ ที่ทำให้เขาเนี่ยขายดีขนาดนี้ เอจะมาชิมด้วยตัวเองแล้วจะมาบอกทุกคนกันค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ วิธีการทานนะคะก็คือไปหยิบจานนะคะ แล้วก็ไปหยิบเลือกมาเอง แล้วก็มาย่างเองนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ไปให้ป้าเนี่ยตักน้ำจิ้มให้แล้วก็คิดเงินให้นะคะ ทุกคนนี่ตอนนี้นะคะ ทีมงานเรากำลังวางเตาย่างอยู่เดี๋ยวอันนี้กุ้งไม้เท่าไหร่คะ
ห้าสิบค่ะ
กุ้งไม้ละห้าสิบอันนี้ที่เราย่างอยู่นะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วหัวกุ้งล่ะ
หัวกุ้งยี่สิบสามไม้ห้าสิบลูก
ยี่สิบ
อ๋อหัวกุ้งยี่สิบบาทค่ะอันนี้เนี่ยทุกคนก็จะหาที่ว่างวางย่างกุ้งย่างหมึกกันไข่ปลาหมึกไข่ปลาหมึก
วันนี้ไม่มีไข่ค่ะ
อ๋อโอเคปกติมีนะวันนี้ไม่มีปลาหมึกไม้เท่าไหร่คะป้า
ค่ะ
ปลาหมึกไม้เท่าไหร่คะเนี่ย
ยี่สิบถ้าตากสามสิบที่สองร้อยค่ะ
อ่าไปเอาหมึกสองร้อยมาสักไม้ดีกว่าไปหัวกุ้งเอากรอบๆเลยค่ะ
กรอบหรือไม่เอาให้ดู
ไฟแรงมาก
อืม
จ้า
ป้าออกมาตั้งแต่กี่โมงคะ
สองทุ่มค่ะ
ออกมาสองทุ่มหมดกี่โมงป้าขา
คนดีแกะไม้ให้ป้าตรงนี้หน่อยลูก
ขายทุกวันไหมคะ
ทุกวันค่ะ
ป้าเขายุ่งมากค่ะทุกคนเราก็จะแบบว่าไม่ได้รบกวนอะไรมาก
ป้าจะเอาไม้จิ้มแล้วลูก
แค่ตะโกนไปถามนะ
มีไหมป้าปลาหมึกไหมคะยี่สิบสามสิบ
อันนี้ของเราอันนี้ตัวนี้ยังไม่สุกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปกินตัวนี้ก่อนเรากินตัวที่สุกแล้วก่อนตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยไปทำที่บ้าน
พอแล้วปะ
พอแล้วค่ะมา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 โอ้ปลุกความเป็นพ่อค้าแม่ค้าในตัวคุณมากไปไม้ไหม้หมดแล้วหักหมดแล้วน้ำจิ้มนี่ทำเองไหมคะป้า
เองค่ะวันต่อวันค่ะ
โอ้มีสูตรเด็ดไหมเคล็ดลับ
ปกติของป้านี่แหละ
นะ
ป้าก็ทำปกติของป้านี่แหละลูก
เด็ดขายมานานขายมานานหรือยังคะ
สิบเอ็ดปีนี้แล้วค่ะตรงเนี้ย
อ๋อ
หวานเยอะไหมคะสองช้อน
ตักตามใจลูกค้าด้วยนะ
ป้าเขาใจดีครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
พี่ซื้อมานานยังคะ
นานแล้วฮะ
เออเห็นไหมลูกค้าประจำทางนั้นทุกคน ป้าคะตอนนี้ขายได้วันละประมาณกี่ไม้
มันมัน ไม่รู้ลูกก็เจ็บเจ็บเจ็บป้าไม่เคยนะผมก็เจ็บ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 
ทำคนเดียวเลยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนคะตอนนี้นะ คนเนี่ยก็จะรีบนิดนึงแล้วก็รีบย่างกันมากเลย เพราะว่าตอนนี้ฝนลงเม็ดทุกคนก็ว่าแล้วว่าทำไมคนมันถึงน้อยผิดปกติ ซึ่งปกติอะร้านเขาอะคนยาวมาก อันนี้นะคะ คือคนที่ย่างเสร็จแล้ว แล้วก็เตรียมรอที่จะจ่ายเงิน แล้วก็ให้ป้าเนี่ยตักน้ำจิ้มนะคะ
แยกหรือแยกคะ
ก็บั้งไปเองเลยสิคะ เลิศเลิศ ปลุกความเป็นพ่อค้าในตัวคุณ
มีค่ะมีค่ะ
นี่เดี๋ยวเอจะคิดเงินแล้วนะคะ เดี๋ยวเอจะคิดเงินแล้วว่าของเอเนี่ย เท่าไหร่ ดูคนก็มา แต่ฝนหยุดแล้ว
ส่งเลยค่ะ
ให้น้องเขามาก่อน
มาเลยค่ะใครอะใครก่อน
อันนี้ อันนี้เขา อันนี้เขาไม่ เขาไม่ปิ้งนะคะ
จ้ะจ้ะ
อันนี้เขาแบบ มีปัตที่ที่บ้านเนาะ <laughs> อันนี้สบายเลย
ร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบบวกบวกอีกแปดบวกอีกร้อยหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบ
ของหนูค่ะ
มาส่ง
อ่าไปของเราแล้ว
แยกเป็นสองถุง แต่ว่าคิดเงินรวม
หกสิบร้อยหกสิบค่ะ อันนี้
สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบจ้า
จ้า
จ้าขอบคุณจ้ะ
น้ำจิ้มผสมทั้งสองถุงเลยนะคะ
จ้ะ สองร้อยค่ะ ถ้าตอนนี้สองร้อยห้าสิบอ่ะเนี่ยสองร้อย
จ่ายตังก่อนย่างปะ
ส่งของค่อยเอาตังของมาตังมาของไป
<laughs>
อ่า
แล้วถ้าของไปแล้วล่ะป่ะ
ไปแล้วก็ไปเลย
<laughs>
ป้าก็เลยไม่สแกนแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าเคยเคยโดนโกงสลิปแล้วก็เลยต้องเป็นเงินสดอย่างเดียวตอนนี้
เพิ่ง เพิ่งเมื่อวานนี้เอง
อ๋อ เมื่อวาน
เพิ่งเพิ่งเมื่อวานไม่สแกนเพราะมันโดนไปแล้ว
เสียหายไปเท่าไหร่ป่ะ
หลายตังค์
หลายตังค์เลย
อะไรคะอ๋อลูกไปดูเลยก็มาเมื่อลูกคนดี หลายตังค์สี่คนมามอเตอร์ไซค์สองคันสี่คน
ป้ามาขายทุกวันใช่ไหมคะ
ค่ะทุกวันค่ะ
ขายทุกวันเลยอ๋อ
ออกช้าหน่อย
ออกช้าหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เตรียมของเยอะขึ้น
ใช่ใช่
คุณป้ามีเบอร์โทรไหมเผื่อใครจะโทรมาถามโทรมาสั่งล่วงหน้าได้ไหม
ไม่มีเวลา
โทรได้โทรได้ป้าไม่แบบมันไม่ค่อยมีเวลาแล้วลูก
อ๋อ เข้าใจค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะนี่นะคะทุกคนร้านนะคะ
ตอนสองร้อย
ก็จะอยู่เยื้องๆกับซอยเรวดี ห้าสิบเจ็ด ซอยนี้นะคะ ที่มีเซเว่นอยู่หน้าปากซอย นี่ละอ่ะแพนกล้องมาทางนี้เลย ร้านอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงร้านก๋วยเตี๋ยวโกเด้งโฮเด้งแต่นี่นะ ร้านปลาหมึกนะอยู่ตรงนั้นนะทุกคน คนแล้วตอนนี้นะ เอ๋อะก็คือได้กุ้งได้ปลาหมึกนะ แล้วก็ได้หัวกุ้งมาแล้ว แล้วนี่คือน้ำจิ้มที่เราได้มา นี่นี่นี่ให้ดู และเอ๋ไม่มีมือถือเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๋อะจะชิมให้ดู แต่เราก็พอจะสรุปได้คร่าวๆว่าที่ร้านเขาเด็ดเลยนะ ที่คนไม่มาซื้อบางคนไม่ได้มาซื้อกุ้งมาซื้อปลาหมึกซื้อแต่น้ำจิ้มเพราะป้าเขาขายถ้วยละยี่สิบแล้วก็ของเขานะก็คือเขาบอกว่าเขาอะเอาของมาวันต่อวันแล้วก็สดด้วยมาเดี๋ยวเอ๋อะจะชิมหมูกุ้ง หืม หมูกุ้งเด็ดมากเลยอะ อือหือแป๊บนึงนะ น้ำจิ้มเด็ดมาก อืม น้ำจิ้มเด็ดมากทุกคนดูดิ มันมีเยื่อแบบเยื่อพริกเยื่อกระเทียมอะ เห็นไหมทุกคนมัน มันดีมากสุดๆ เดี๋ยวเอ๋ขอตัวไปกินก่อน ทุกคนคะ เนี่ยเอ๋จะสรุปให้ ร้านนี้นะ เอ๋ถ่ายอะไรมาให้ได้ไม่เยอะ แต่เอ๋อยากถ่ายบรรยากาศรวมๆให้ แล้วก็ถ่ายว่า วันหนึ่งที่เขาขายมา สิบเอ็ด ปีนะทุกคน สิบเอ็ด ปีกว่าจะมีคนคนหนึ่งเนี่ย ที่แบบถ่ายและรีวิวลง TikTok นะ ทุกคนนอกจากการที่เขาเนี่ยมีฝีมือทำอร่อยตั้งใจขายของสดนะ ทุกวันแล้วเนี่ย จนพิสูจน์ตัวเอง สิบเอ็ด ปี มันคือความอดทนไหมอะที่ว่า สิบเอ็ด ปีอะจนเขาขายดีขนาดเนี้ยเขาว่าทำคนเดียวมาเป็นระยะเวลาเท่านี้นะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังทำคนเดียวอยู่นะคะ ป้าป้าเขาก็บอกเขาก็ทำเท่าที่ไหว ปกติอะเขาต้องกลับบ้านตีสองทุกวันนี้สี่ทุ่มครึ่งสี่ทุ่มนี่คือหมดแล้วนะทุกคน แล้วก็สองทุ่มเนี่ยเริ่มขายลูกค้าเต็มร้านตลอดเวลา คือสุดยอดมากๆเลยนะ คุณป้าส้มเกลี้ยงนะคะ ทุกคนใครอยากมาเนี่ยก็คือตรงข้ามกับซอยเรวดี ห้าสิบเจ็ด นะคะ เยื้องๆกันก็เอ๋ถ่ายให้ดูแล้วต้นคลิป ยังไงนะคะ เอ๋ก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับร้านดีๆ แบบนี้นะ แล้วก็ครั้งหน้าเนี่ยเอ๋จะพาทุกคนเนี่ยไปที่ไหนนะคะ พาไปดูธุรกิจอะไร พาไปดูเอ่ออะไรใหม่ๆ ไอเดียอะไรใหม่ๆ ก็คงฝากติดตามช่องเราด้วยนะคะเฮียนพ Channel นะคะ แล้วก็ฝากรายการเอ๋ด้วยนะคะเฮียชัยมาเล่า วันนี้เอ๋ไปก่อนนะทุกคนร้อนมากๆแล้วก็แบบอร่อยเผ็ดเดี๋ยวเอ๋จะไปกินต่อด้วย อร่อยมากจริงสดมากจริง ฝากไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ